กับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะมาบักลามีน้ำแม่ป่ะนี่พ่อ มีน้ำแม่ป่ะบักลานี่ไม่ชูหูโอ้ยต้นบักลานี่แม่ตัวหู มาหาแม่ก็เป็นจักมาหาแม่แต่ว่า บักลาก็จักมาหาแม่แต่แลน้ำกลรถแม่ป่ะนี่ มานี่แม่โอ้ยบักมาเสร็จไงจักแลนหาแม่ แลนน้ำแม่ก็เมียบ้านน้ำแม่ก็เป็น เลี้ยงสมชื่อว่าหมานั่นเนอะเอสซิทิศักดิ์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด้ออาจารย์วีรวุฒินะคะขอบคุณหลายๆค่ะแอดคุณกบสวัสดีค่ะ <laughs> เส้นใหญ่ดีใจหลายเห็น ยายฮันนี่กลับมา <laughs> เส้นใหญ่คงดีใจยายฮันนี่กลับมาใช่ค่ะน้องก็ดีใจแต่ก็กลับไปกลับไปกินข้าวกับแม่หนูนาเหมือนเดิมนะคะ วิ่งตามรถกลับบ้านไปกินข้าวเย็นข้าวเช้าเหมือนเดิม สวัสดีค่ะแม่นมเปรี้ยวเอสแม่กันสวัสดีค่ะ มาขนทรายช่วยเพื่อนเด้อค่ะขนทรายมือต่อมือขึ้นค่ะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนค่ะ พักไว้ก่อนเนาะ พักไว้แล้ว นมเปรี้ยวสบายดีนะคะหนูดีสบายดีจะติดต่อคุณหมอใหม่นะคะเพราะว่า อัน ตอนแรกรอ ตอนนี้นะคะหนูดี ตอนแรกก็รอนะคะ รอสวนยางเมื่อคืนหนูนาถามเจ้าของสวนยางแล้วเพื่อนฉีดยาหมาเพื่อนแล้วเรียบร้อย เอาซื้อมายามาฉีดเองเนาะ นาก็คงต้องนัดใหม่เป็นยังเป็นยังเป็นยัง ยังไปเมียบ้านปะขันปะเมียบ้านหิวข้าวปะ ปะเมียบ้านเมียบ้านโอ้ยเจอกันกับเอี้ยขาวแล้ว โอ้บักลาไหมบักลาไล่เสียนี่ไหมโอ้บอกผู้ให้มันอย่างมาอ่อนแม่ยังนี่เมียบ้านบ่โอเค โอเคเมียบ้านกับเมียบ้าน ฮะ เมียบ้านกับเมียบ้านไปขันไปอีแม่ป้าเมียบ้านปะ มาอ้อนแม่กลับบ้านแล้ว อ้อนแม่กลับบ้านแล้วป้าบักลาเมียบ้านน้ำแม่ปะลูกปะปะ ปะขอบคุณเด้อค่ะที่เขารับชมนะคะลูกๆอ้อนกลับบ้านแล้วนะคะ มาด้วยแล้วก็อ้อนกลับบ้านแล้ว หนูดีมันอีหยังอยู่หัวเน่ะมาเบิ่งดูดีหนูดีมานี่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 อีแม่เบิ่งอีหยังอยู่หัวให้น่ะ มันหยังอยู่หัวนี่ มันหยังติดหัวนี่ โอ้ยบักเห็บใหญ่ บริสิทธิ์ยาเห็บมัดอืมเห็บใหญ่ อึ๊บไป ว่าอยู่มันอีหยังวะ บักละเมียบ้านมานั่นไปกินข้าว อ้อนแม่ เออเมียบ้าน ไปอยู่หูมีปะ อยู่หูบ่มี หูมีปะเออไปรอบนี้ฉีดยามีเห็บหมัดให้ ดูดี กับเส้นลายเส้นใหญ่ <laughs> หนูดีกับเส้นใหญ่มารอแม่พากลับบ้าน เอานอนถามแม่อยู่นั่นบัดนี้ฮะ โอ้บักหลาคือหูจะคว่ำแต่ว่านอนหลบแดดถามแม่อยู่หั่นเอาหนูดีก็นอนถามแม่คือกัน เออเป๊ะเป๊ะพี่ใส่ละเป๊ะเป๊ะตื่นไป เป๊ะเป๊ะไปนอนใส่ละลูกหึ บักเป๊ะเป๊ะไปนอนใส่วะ นี่ นี่น้องหมารอหนูนากับบ้านนะคะเอ้านอนน้ำเอี้ยโอ้ยคือตาฮักแท้บักหลานี่แม่นอนน้ำเอี้ย โอ้ยเส้นใหญ่นอนน้ำเอี้ยหนูดีบ่เอี้ยขาวบ่หึเอากินยาบ่นี่ โอ้กินยาทาอืมกินยาทาน้ำ กินนาทาฮับอีแม่ฮับ อีแม่จะพาผมเมียบ้านบ่นี่ฮับผมไปน้ำเนเด้อ มีแม่ฮันนี่แล้วผมก็ไปน้ำแม่หนูนาคือเก่าละฮับ หืม หืมไปน้ำเอียขาวคือเก่าละฮับไปน้ำไอเปียวคือเก่าฮับผม เอ้าเอ้าโอ้ดูความน่ารักของน้องนะคะ น้องเส้นใหญ่ ยังติดหนูนาเหมือนเดิมนะคะ ปะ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  เป๊ะเป๊ะพี่ใส่นอไอเป๊ะเป๊ะพี่ใส่นอ เมียบ้านกันเทินไปหิวเขาวแล้วเมียบ้านกันเทินเอาอ้อนแม่ไปไปหนูดีกลับบ้านไป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ ภาพเสียงชัดยังไงหรือเปล่าเนาะแอดแม่กันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณนะจ้าแอดแม่กันค่ะ บอกแล้วให้หยอด <laughs> ให้หยอด ให้หยอดยาต้องตรงเวลา <laughs> ทุกๆทุกๆเดือน ทุกเดือนเดือนนี้ไม่ได้หยอดเลยนะคะ เอายามาหยอดต้นคอสิ <laughs> หนูดีน่ารักเหมือนกันบอก <laughs> ขี้อ้อนค่ะ บักลานี่ก็มาทาแม่ได้อนี่ <laughs> อายนี่ก็มาทาเมียน้ำกัน <laughs> กับบ้านน้ำกันทาแม่หนูนาป้าค่ะ ที่บ้านค่ะแม่กันขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ ได้เวลาชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะแปดนาฬิกาแล้ว ขอลาก่อนเด้อจ้าเด้อโอ้ยมาตัวผูกับดอกไม้ซะบ่คือกันเด้อบัดนี้ <laughs>